ขอต้อนรับนะคะ หนุ่มหล่อหน้าใสเสียงดี พี่โดมปกรณ์ลัมพี่โดมก็ดูกิจกรรมแน่นนะทำไมไม่เห็นโทรมเลยอ่ะ
โอ้ห้า ห้าปีหลังมานี้มา turn พวก outdoor กิจกรรม camping ปั่นจักรยานเล่น surf เล่น surf skate เดี๋ยวนี้ทุกคนรู้กันอยู่ว่ากล้องเนี่ย โอ้โห โฟร์ เค ชัดมาก
ใช่ชัดมาก
อืม
แต่ก่อนเรายัง makeup กระฝ้ามันมาครับ
เห็นเลย
อันนี้เราก็ต้องมีตัวช่วยเนี่ยในฐานะพรีเซนเตอร์วันนี้มา
อืม
มาแนะนำเคล็ดลับกันเลยครับ
อืม มันคืออะไรคะพี่โท
อ่ามันคือบูมนะครับ ขออนุญาตนะครับ ยกขึ้นมา Boom Gluta Shot เพราะเป็นสินค้าคนไทยนะครับ ที่เพิ่งไปได้รับรางวัล Seoul International Invention Award รับประทานง่าย มีตัวกลูตาไทโอน กล่องหนึ่งถึง สี่หมื่นห้าพัน มิลลิกรัม
อ๋อ
บวกสารสกัดนะครับ ที่เป็นสารสกัดเกรดพรีเมียมเลย จริง ๆ แล้วทานง่ายมาก
ปกติพี่โดมทานยังไงอ่ะ
ผมทานประมาณวันละ สาม ซองนะครับตื่นมา
เอาข้างในเป็นซองเอาเป็นช่อง
เป็นซองเขาทานง่าย เพราะว่าเขาเน้นการพกพาอย่างที่บอกบางทีเราไปทำกิจกรรม
อืม
outdoor เนี่ย เราจะพกอะไรเป็นกล่องใหญ่ๆมันไม่สะดวก
ยาก
ก็สามารถช่วยป้องกันช่วย protect ผิวตอนแรกเนี่ยโทรมๆเนี่ยสำหรับตัวโดมนะ ห้า วันเองแพท เรารู้สึกเรา
รู้เรื่อง
feel แล้วว่าผิวเรามันดูมีน้ำมีนวลขึ้นดูชุ่มชื้นขึ้น หลับตาลองสัมผัสที่ผิวหน้าเนี่ยรู้เลยว่าเออผิวมัน smooth ขึ้นนะ
คืออันเนี้ยมันทานยังไง
ครับ เทใส่ปากได้เลย
ไม่ต้องใส่น้
ไม่ต้องชง
ไม่ต้อง
ำใส่ปาก
น้ำเลย
ไม่ต้อง
เลยไม่ต้องใส่น้ำ
ใช่ครับรสชาติจะเป็นกลิ่นลิ้นจี่อ่อนๆ แล้วก็มีรสหวานอมเปรี้ยว
อืม ทานง่าย แล้วในนี้
รวมถึงเขาดีไซน์มาให้เขาดูดซึมตรงกระพุ้งแก้มอยู่แล้วครับ
อ๋อก็เลยให้
ใช่
อืม
เทไปเลย
ก็เทเข้าไปเลย พูดไปแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะไม่เข้าใจ แต่เอาเป็นว่าทุกสิ่งที่ผิวและผมคุณคุณต้องการนะครับ มีอยู่ใน Boom Gluta Shot ในนี้หมดเลย
อยากหล่อเหมือนพี่โดมต้องต้องลองบูมนะคะ
เออ
โอ้โห ขอบคุณมากค่ะ